สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทางบ้านทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูฝ้ายและครูดาว กับกิจกรรมศิลปะแสนสนุก School Bus ค่ะ
ครูฝ้ายค่ะรถบัสนี้ของใครคะ
รถบัสคันนี้ของครูฝ้ายเองค่ะ เหมือนกับเพลง The Wheel on the Bus ที่เด็กเคยฟังกันค่ะครูดาว ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ วันนี้ครูฝ้ายมีเพลง The Wheel on the Bus ให้เด็กมาเต้นพร้อมกันสักนิดนึงค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The horn on the bus goes beep, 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 beep. The horn on the bus goes beep, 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 all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
สนุกกันไหมคะ เด็กๆคะเด็กๆใช้ยานพาหนะอะไรบ้างในการเดินทางมาโรงเรียนคะ บางคนอาจจะใช้รถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือมียานพาหนะอีกหนึ่งชนิดที่ใช้เดินทางในการมาโรงเรียน คือ SCHOOL BUS นั่นเองค่ะ เหมือนกับศิลปะครูฝ้ายในวันนี้เลยค่ะ ครูดาวอยากทำรถบัสหรือยังคะ
อยากทำแล้วค่ะครูฝ้าย
งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมี 1. กระดาษลายเส้นรูปรถบัสที่ได้รับจากทางโรงเรียนค่ะ 2. สี 3. กรรไกร 4. กาวค่ะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะคะ มาทำพร้อมกับครูฝ้ายและครูดาวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาระบายสีลงบนกระดาษรูปภาพรถบัสนะคะ ของครูดาวค่ะ
ขอบคุณค่ะครูฝ้าย
โอเค เรามาลงมือกันเลยค่ะ
ค่ะ
เราใช้สีอะไรคะ
เราจะใช้รถบัสสีเหลืองนะคะ
โอเค ครูฝ้ายใช้สีส้มค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณดาวเสร็จหรือยังคะ
ของครูดาวก็เสร็จพอดีเลยค่ะครูฝ้าย
ว้าวสวยทั้งคู่เลย
นี่ไงคะ
เมื่อเราระบายสีรถบัสของเราเสร็จแล้วนะคะครูดาว เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดรถบัสของเราเลยค่ะ โดยการตัดตามกรอบเลยนะคะ เรามาลงมือกันเลยค่ะ
ค่ะงั้นครูดาวตัดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถตัดเองได้ไหมคะครูฝ้าย
สามารถตัดเองได้ค่ะครูดาว แต่ต้องอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ครูดาวใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะครูฝ้ายแล้วคะ
ของครูฝ้ายเสร็จแล้วค่ะ
ครูดาวก็เสร็จแล้วค่ะครูฝ้าย
เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการประกอบรถบัสของเรานะคะครูดาว
ต้องทำยังไงคะครูฝ้าย
ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกคือให้พับตามรอยปะของรถบัสทั้งหมดเลยนะคะ ลงมือกันเลยค่ะ
ค่ะ ครูดาวพับของรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะครูฝ้าย
ของครูฝ้ายก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทากาวกันค่ะ
ค่ะ
ให้เด็กๆทากาวตามตัวอย่างได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆทากาวให้ครบทุกจุดเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทากาวครบทุกจุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบรถบัสของเราให้สมบูรณ์กันเลยค่ะ
ครูดาวประกอบเรียบร้อยแล้วค่ะครูฝ้าย
ของครูฝ้ายก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ขั้นตอนในการทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำศิลปะ School Bus ของครูฝ้ายและครูดาวด้วยนะคะ เพราะกิจกรรมนี้จะช่วยฝึกสมาธิ สร้างจินตนาการ และช่วยให้กล้ามเนื้อมัดเล็ก แข็งแรง โดยการระบายสีและการประกอบรถบัสนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะครูฝ้ายเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปให้ครูดาวและครูฝ้ายดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ